หอพักสยองขวัญ กระทู้เด็ดสยองขวัญ เรื่องนี้มันเริ่มต้นตอนเราย้ายมาอยู่หอนอก ซึ่งเมื่อก่อนหอนอกหน้ามอไม่ได้มีเยอะเท่าปัจจุบันนี้ แถมราคายังแพงอีกด้วย เราจึงมองหาหอที่ราคาถูกที่สุด ซึ่งมองหาที่ไหนก็ไม่เจอสักที่ แต่ละหอก็เต็ม แต่ละหอก็แพงจนเราตัดสินใจว่า ถ้างั้นเช่าหออยู่กับเพื่อนแล้วกัน เห็นมันบอกว่ามีห้องว่างอยู่สองห้อง ค่าเช่าเดือนละพันแปดไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ เราก็ยังรู้สึกโอเคอยู่ หอเราเป็นหอเล็กๆมีห้าห้องอยู่ในป่า สองข้างทางเป็นป่า ตอนกลางคืนไม่มีไฟ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ซอยเลี้ยวเข้าหอก็มีขนาดเล็กถ้ามองไม่ดีอาจจะเลยได้ ซึ่งมันน่ากลัวมาก เวลาขับรถกลับจากเรียนเสร็จดึกๆ ขนาดเวลาตอนออกไปเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนต้องมาส่งไม่ต่ำกว่าสองคน คิดดูว่าน่ากลัวขนาดไหน จนเพื่อนมันบอกว่า หอเราน่ากลัวว่ะ ย้ายออกเถอะ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ไม่มีใครอยู่หอแม้แต่คนเดียวเหตุการณ์สุดสะพรึงเริ่มคืบคลานเข้ามา หลังจากที่เรากลับมาจากเลิกเรียนดึกๆ มาถึงหอ เราก็พบว่า ทำไมวันนี้หอเงียบจัง ไฟก็ไม่เปิด จึงได้ความว่าไม่มีใครอยู่หอเลย แม้แต่คนเดียว พี่ห้องแรกไปนอนหอเพื่อน พี่คุมหอก็กลับบ้าน เพื่อนเรานอนหอในมหาลัยจึงเหลือเพียงเราคนเดียวที่นอนอยู่หอนี้ เราจึงเข้าห้องตามปกติ เปิดคอม อาบน้ำ อ่านหนังสือจนดึก เพราะพรุ่งนี้มีสอบ ระหว่างช่วงห้าทุ่มขึ้นไป เราเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วห้อง เราจึงคิดว่าน่าจะกลิ่นมาจากขยะที่อยู่ระเบียงห้องหรือเปล่า เราจึงเปิดประตูหลังออก แล้วพบถุงขยะ ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นแฮะเราจึงกลับเข้ามาในห้อง กลิ่นเริ่มแรงเตะจมูกขึ้นเรื่อยๆ เราก็เดินตามหากลิ่นจนมาสะดุดอยู่ที่มุมตู้เสื้อผ้า เราคิดว่าหนูตายหรือเปล่าวะ เราจึงเปิดตู้เสื้อผ้าออก ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย เรารู้สึกทะแม่งทะแม่ง หากลิ่นตามตู้ไปด้วย บ่นไปด้วย จนกลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ อยู่ตรงมุมตู้เสื้อผ้าเราตกใจมาก เพราะเห็นเงาดำๆอยู่ตรงนั้น เราจึงรีบกระโจนขึ้นเตียงทันที เพราะบนหัวเตียงมีพระอยู่ สมองมันก็คิดไปแล้วว่าเราโดนเข้าอีกแล้ว สักพักเงาดำๆมันชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเป็นรูปร่างผู้ชาย สูงพอๆกับตู้เสื้อผ้า เราจึงสวดมนต์แผ่เมตตาสารพัดบทสวดบทไหนที่คิดได้เราก็สวดหมดแต่เงานั้นไม่ยอมหายไป เราจึงทักเพื่อนใน Facebook ว่าเราโดนผีหลอกอยู่คุยเป็นเพื่อนหน่อยกลัวมากเรากลัวจนร้องไห้ไม่กล้าลงจากเตียงกลัวมันเข้าสิงหรือกลัวมันจะทำร้ายเรา จนเวลาตีสองว่าจะโทรหาแม่ก็ไม่กล้าโทรเพราะแม่นอนหลับแล้วกลัวแม่เป็นกังวลเป็นห่วง จนเวลาผ่านไปถึงตีห้าเงานั้นยังคงไม่หายไปและไม่ได้ขยับไปไหนหรือทำอะไรเราด้วยเราจึงโทรหาพ่อแม่บอกกับพ่อแม่ว่าอยากจะย้ายหออยู่ไม่ได้แล้วจะย้ายออกอย่างเดียว พ่อแม่ก็ปลอบใจจนเวลาผ่านไปถึงเจ็ดโมงเงานั้นค่อยๆเลื่อนหายไป เรารีบใส่เสื้อนิสิตออกจากห้องไปมหาลัยทันทีเพื่อที่จะไปสอบทั้งๆที่หนังสือก็ไม่ได้อ่านนอนก็ไม่ได้นอนน้ำไม่อาบเสื้อไม่รีดหัวฟูมากเหมือนในทีวีเลยจนเพื่อนหลายๆคนก็ทักว่าไปทำอะไรมาเราจึงตอบกลับไปว่าเราโดนผีหลอกโดนผีหลอกทั้งคืนเลยอยู่ในห้องของเราเลย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ขนาดนี่แค่เห็นเงายังน่ากลัวขนาดนี้ถ้าเห็นในสภาพเละๆเราคงช็อกไปแล้ว หลังจากนั้นพ่อก็ไปหาร่างทรง ร่างทรงบอกว่าให้เก็บก้อนหินที่อยู่บริเวณหอมาไหว้แล้วไว้บนหัวเตียงถ้าจะย้ายหอก็เอาหินก้อนนั้นทิ้งไปด้วยเราก็ทำตามจากนั้นเราทนอยู่ได้อีกประมาณหนึ่งเดือนเราจึงรีบย้ายออกในทันที หลังจากที่เจอผีหลอกที่หอเก่า เราย้ายมาอยู่ที่หอใหม่อยู่หน้ามอมีเซเว่นอาหารการกินสะดวกสบายแค่เดินลงหอก็อิ่มได้ เรื่องมันเริ่มต้นที่ว่าส่วนตัวของเราเป็นคนที่นอนดึกมากบางทีบางครั้งตอนเช้าเรายังไม่นอนเลยเราเขี่ยมือถือเราเล่นคอมไปเรื่อยๆวันนั้นเวลาตีสองกว่าๆเรารู้สึกหิวข้าวเราจึงเดินลงจากบันไดชั้นสี่เพื่อไปเซเว่นไปซื้อข้าวคนบริเวณตึกไม่มีใครออกมาเพ่นพ่านแล้วเราก็เดินลงตึกไป ตึกในตอนนั้นเงียบมากๆบรรยากาศมันสลัวสลัว เงียบเหงา วังเวงมาก เราก็รีบเดินจากชั้นสี่เดินดุ่มดุ่มดุ่มลงมาพอถึงด้านล่างเราก็รีบเดินเข้าไปที่เซเว่น ระหว่างทางกลับหอสายตาไปสะดุดเห็นเงาบางสิ่งบางอย่างลักษณะคล้ายคนแต่ไม่มีหัวไม่มีเท้าอยู่ตรงอีกอาคารหนึ่ง พอเรามองปุ๊บเราคิดว่าเราคงตาฝาดใครจะมาตากเสื้อผ้าไว้กลางทางเดินตอนดึกๆวะเราจึงเพ่งมองดูเข้าไปอีกเพื่อความแน่ใจ แต่ มันไม่ใช่ มันเป็นเงาคนที่ไม่มีหัวกับเท้าจริงๆ เราตกใจมากสมองก็คิดไปว่าถ้าไม่รีบเข้าห้องเดี๋ยวมันต้องเหมือนละครแน่ๆที่จะต้องพุ่งมาหาเรา เรารีบวิ่งไปไขกุญแจห้องพอเข้าห้องได้ก็รีบปิดประตูรีบคลุมโปงนอนเลย แล้วที่สร้างหอปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเป็นป่าช้าเก่าหอนี้สร้างทับเขตป่าช้าซึ่งหอนี้ก็ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยมหาลัยเพิ่งจะก่อสร้างใหม่ๆ